เรื่องของภาคการเกษตรกันหน่อยค่ะ สินค้าเกษตรไทยนะคะได้ขึ้นแท่นที่หนึ่งในอาเซียน ติดอันดับ แปด ของโลกค่ะ หลังจาก แปด เดือนนั้นส่งออกพุ่งไปที่ สี่จุดสาม แสนล้านบาทค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ท่านนายกแพทองธารเองก็บอกว่าจะสั่งเร่งในเรื่องของการลดเงื่อนไข เพื่อที่จะผลักดันให้ติด top five ของโลกให้ได้ในต้นปีหน้าค่ะ ทางด้านของนายจิรายุห่วงทรัพย์ค่ะ ท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าข้อมูลการส่งออกสินค้าเกษตรไปตลาดโลกเนี่ย ถ้านับตั้งแต่ช่วง แปด เดือนก็คือมกราคมไปจนถึงสิงหาคมปีนี้นะคะ ปรากฏว่าไทยเรานั้นสามารถส่งออกสินค้าเกษตรไปตลาดโลกได้ มูลค่ามากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ ซึ่งมีการขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่ก่อนหน้านี้นะคะ ในปี หกหกโดยการส่งออกเนี่ยกลุ่มประเทศคู่ค้าที่ไทยนั้นมีความตกลงการค้าเสรี หรือที่เรียกว่า เอฟ ที เอ นั้นมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ค่ะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ สี่จุดสาม แสนล้านบาท ก็เป็นสัดส่วน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมดนะคะ ซึ่งไทยเราเนี่ยสามารถที่จะครองแชมป์ผู้ส่งออกสินค้าเกษตรอันดับหนึ่งของอาเซียนละได้นะคะ แล้วก็เป็นอันดับแปดของอันดับแปดของโลกด้วยส่วนตลาดส่งออกที่สำคัญนะคะ ก็จะมีจีน จีนเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกสินค้าเกษตรไทยทั้งหมดนะคะ มีอาเซียนสัดส่วนอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ สามเปอร์เซ็นต์ ตลาดที่เติบโตได้ดีก็จะมีอาเซียนค่ะ มีการขยายตัว สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อินเดียขยายตัวอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลียขยายตัวเหมือนกันค่ะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิงคโปร์ขยายตัว สิบเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ขยายตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ และญี่ปุ่นขยายตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะ ไทยเองก็เจอปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการแข่งขันทางการค้าระหว่างประเทศ และก็ความท้าทายจากปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็เลยส่งผลให้เศรษฐกิจโลกนั้นมีความผันผวน แต่แนวโน้มในการส่งออกสินค้าเกษตรไทยเนี่ยยังมีทิศทางที่ดีอยู่ แล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากรายงานนะคะ สถิติการส่งออกรายเดือนเนี่ยพบว่าภาพรวมของไทยเนี่ยกับคู่ค้าในตลาด เอฟ ที เอ เติบโตเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น อินเดีย นิวซีแลนด์ อาเซียน แล้วก็ฮ่องกง ชิลีนะคะ มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา การส่งออกสินค้าเกษตรสำคัญ ห้า อันดับต้นของไทยเนี่ย มีการขยายตัวเป็นที่น่าพอใจทุกรายการค่ะ โดยสินค้าเกษตรที่ไทยนั้นส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง ก็จะเป็นผลไม้สดแช่เย็นแช่แข็ง
ค่ะ
มูลค่าอยู่ที่ หกร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ ขยายตัว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นข้าวค่ะ มูลค่าอยู่ที่ ห้าร้ อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์ ขยายตัว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตามด้วยยางพารา ซึ่งขยายตัว เก้าเปอร์เซ็นต์ ไก่ก็ขยายตัวอีก หกเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลังนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง มูลค่าอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ ก็ขยายตัวอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่นอกจากนี้ นอกจากนี้ค่ะ คุณจิรายุเองก็ยังบอกว่า ถึงแม้ว่าแนวโน้มสถานการณ์การส่งออกสินค้าเกษตรไทย ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่ขยายตัวมากขึ้น ถือเป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยที่จะมีการขยายแล้วก็ส่งออกไปตลาดต่างประเทศ ท่านนายกเองนะคะ ก็ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไปเร่งดำเนินการลดอุปสรรคและก็เงื่อนไขต่างๆ ในข้อที่ติดขัดเพื่อที่จะสนับสนุนสำหรับผู้ส่งออกของไทยทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีการส่งผลไม้ให้ติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกได้ในปีหน้า ทีนี้ในเรื่องของประโยชน์ที่จะได้จากการดำเนินการที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้สร้างข้อตกลง เอฟ ที เอ อย่างเต็มที่เนี่ย ปัจจุบันไทยมีการเจรจาจัดทำ เอฟ ที เอ สำหรับที่ได้มีการดำเนินการสำเร็จนะคะ ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สิบสี่ ฉบับนะคะ กับคู่ค้า สิบแปด ประเทศคู่ค้า ก็มีการลดมีการยกเลิกการเก็บภาษีศุลกากร แล้วก็สินค้าเกษตรที่ไทยนั้นส่งออกส่วนใหญ่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางพารา สิบหก ประเทศ ก็ไม่เก็บภาษีนำเข้าจากไทยนะคะ ยกเว้นจีนและก็อินเดีย ส่วนผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง สิบห้า ประเทศค่ะไม่เก็บภาษีนำเข้าจากไทย ยกเว้นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และอินเดีย ส่วนไก่แปรรูป สิบสี่ ประเทศ ไม่เก็บภาษีนำเข้าไก่แปรรูปจากไทย ยกเว้นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ชิลี และก็เปรู และสุดท้ายคือผลไม้สดแช่เย็นและแช่แข็ง สิบสอง ประเทศค่ะ ไม่เก็บภาษีนำเข้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายกเว้นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย เวียดนาม กัมพูชา และสปป.ลาวค่ะ